สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอลนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับพามาเบิ่งงัวบาวโพครับ ครับพี่น้องครับ ผู้ที่อยากเปลี่ยนงัวนะครับเด้อเอาครับมาฮอดมาพอแล้วครับบัดนี้ ผู้ที่มีงัวขาทกขาทื่นขาถอนมันลูดมันลูกงิบ มันลูกโพ งัวเนื้องัวหมันนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นงัวแม่ม่านงัวแม่ลูกงัวแม่สาวงามๆไปเลี้ยงครับ มาครับมาเปลี่ยนน้ำเบาโพนะครับเนาะพี่น้องรอค่อยมาโดนแล้วเนาะครับเนาะเอาครับวันนี้ เทิงขายเทิงแลกเทิงเปลี่ยนได้ครับเด้อมื้อนี้เบาโพครับ บ้านครับบ้านดงมั่นตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมานี่เนาะครับเนาะ มาหา ใส่รถมาเปลี่ยนรถได้พี่น้องเด้อพี่น้องครับก่อนสิมาอยากเปลี่ยนงวดเป็นข้วยกะ ส่งรูปมาเบิ่งก่อนเนาะแอดไลน์กันครับส่งรูปมาตีราคาก่อนเนาะพี่น้องเนาะหรือพี่น้องสะดวกเข็นมาเลยก็ได้นะครับเนาะเจ้าสิตีให้ข่อยซ้ำใดแม่นี่ งัวข่อยขาทกว่าซั่นแม่นี่มันว่าซั่นนะครับเนาะเอา ตามเนื้อตามหลังพี่น้องมักตัวไหนค่อยเบิ่งไปเนาะครับเนาะหรืออยาก โทรสั่งจองเลยก็โทรเบอร์นี้แหละครับเบอร์ผมขึ้นให้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเบิ่งกันอยู่ในของนี่นี่นี่เลยครับพี่น้องบ่หลายตัวปานใด ครับไปพบไปพ้อกับบ่าวโพเลยเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับบ่าวโพครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ
โดนๆพ่อเทียเทีย
มื้อนี้ก็ เบิ่งกัน
<laughs> ครับผม
อันนี้แม่เบอร์แรกเนาะ
เมื่อแรกครับผม
เบอร์แรกนี่แม่มั่นบอกครับเพิ่งได
แม่ม่านหาเดือนวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยครบหกเดือนครับผม
อืมแม่มั่นหาเดือนวันที่ยี่สิบห้าน้ำเฮานี่เนาะ
แม่นครับผมครบหกเดือนแม่น
ครบหกเดือนโอ้กระแสว่าท้องแก่ๆตัวนี้
ท้องแก่อยู่ครับ
ครับแม่นี่เป็นงัวติดโบดหลายครับว่าจะเป็นขอบตาขอบหูหน้าขาเครื่องเพชรดำปื้อปื้อครับพุ่นน่ะ
ครับ
ข้อแข้งขาเล็บเบิ่งเอาได้พี่น้องดีสักจึกกันครับบือลึง
ครับผม
นมบอมีติงนะครับเนาะนมสวยลูกตัวใดในท้องครับ
ครับผม ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองในท้องครับแม่นี่สูงหลายปานใดเนาะ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเนาะนี่อ่านี่ครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเป็นงัวลูกที่สองกับพ่อใดครับ
ครับ อันนี้ผสม ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับผม
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
ครับผม
มีใบมีเบอร์เนาะ
มีใบมีเบอร์ครับผม
ใบเบอร์ครับเบิ่งลักษณะโอ้งามครับนี่ติดเครื่องดำด้วยครับเด้อ
ครับ
บัดนี้แม่นี่มาสังเกตเห็น
ครับ
อ่ะนี่ครับดูกสวงนะครับเด้อ ผู้ลางคนก็ว่าดูกสวงสุด แต่ว่าผมมาค้ำมึงแล้วบ่สุดครับ
ครับ
มันสิเป็นดูกสวงซ้อนครับพี่น้องคือคล้ายเฮาแขวเฮาซ้อนกันนี่ โตล่างนี่โตล่างมันลงมายาวดีครับนี่นี่ค้ำมึงแล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับมึงเลยครับว่าเป็นอย่างครับผมมันเชื่องเชื่อง
เอาพี่น้องก็แล้วแต่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่
ครับแมน
นี่หรืออยากมาจับเบิ่งเอาก่อนจะได้เนาะครับเนาะ
แมน
นี่ตำหนิมีอยู่หม่องนี้ครับ บ่เพราะว่ามันแม่นดุกสวงสุดบ่
แม่นผมก็บ่จักแต่ว่าบ่สุดผมไหวเบิ่งแล้วบ่สุดบ่สุด
เออ บาทนี้ ผมมาข้ามเบิงมันมีตอลงมาเยาอีกด้วยครับข้างล่าง
อ่า ครับผม
<laughs> ผมก็เลยว่ามันสุดดอกมันสุดมันคล้ายๆว่าดุกสวงมันซีคีกันมันเกินนะ
ครับ
คล้ายๆแขวคนกับมันแขวซ้อนจังซี่นะพี่น้องเนาะนี่แหละครับหม่องตำนี้ สิบอกให้พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่เปิดราคาไปแล้วเลยครับ
แม่นี่เปิดไว้สามสิบเก้า ห้าร้อยเก้าพันห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับผมรับประกันทอง
พี่น้อง เบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้รับได้
ตัวใหญ่เนี่ยครับผม
โทรมา เบิ่งงวดหน่อยๆเด้
แม่นครับผม
หรืออยากกับงัวมันมาเปลี่ยนกับมาครับงัวเนื้องัวถึกงัวผู
เชื่องเชื่องอะไรเนี่ย
เอามาครับ เอามาเปลี่ยนได้
แม่น
คือผมว่าแหละครับเงื่อนไขกะขาดสิเปลี่ยนกะ ส่งไล่แม่กันเบิ่งก่อนตีราคากันเบิ่งก่อนเนาะ มันสมกันซำใดเนาะพี่น้องเนาะ
ถือคักว่าช่วงตะกี้นี่มีแต่สี่สิบขึ้นเลยนะ
ราคาดีกับครับก็ได้พี่น้องติดบัวเต็มลูกที่สองที่ทองรุ่นเพศด้วยครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
พี่น้องรุ่นไปรุ่นเอาเพศเลยครับนี่ เป็นงวดตัวดีตัวงามเติบพ่อสมควรใหญ่สูงครับนี่
เชื่องพร้อม
โอ้เขาท่า
ครับผม
นี่คือเบอร์แรกนะครับของเบาโพนะครับเนาะ
ครับผม ตัวที่สอง
ครับบัดนี้มาเบิงตัวที่สองเป็นงวผูเป็นงวพอพันธุ์นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝอคุ้มฝูงนี่ครับ หรือ ว่าจะเป็นพอพันธุ์นี่ครับเบิ้งหำนี่ก็ถือว่าดำไปหำดำเนาะ
ครับ
องศากับเขาทา เป็นงัวสูงซ้ำเลยครับถึกตัวนี้
ตัวนี้สี่ร้อยสามสิบสามครับ
ความสูงมีร้อยสามสิบสามลูกพ่อใดเนาะครับ
เมื่อปีได้ปีสี่เดือน
อายุปีสี่เดือน
เมื่อสิ แม่นครับผม
ให้หำดำไหมเนาะ
ครับผม
สายใดครับพ่อเพิ่น
อันนี้อันนี้ประวัตินี่บ่ชัดเจน
อืม
กะเบิ่งเอาตามรูปร่างเขาเนาะ
เอาเอา เบิ่งตามเนื้อหนังมังสาเนาะ
เพราะว่ามันก็นั่นอยู่
นี่แหละครับตามความศอกความสูงก็ตามบอกไว้นี่แหละครับอายุ
ครับผม
นี่เนาะครับเนาะ ใครหำดำนี่ครับค้นหางเอาไงอัวพอสมควรเนาะ นี่เอาพี่น้องคอเล็บ นี่ครับ
งามเปิด
เล็บสักดีเนาะนี่เนาะ
คุ้มฝูงใน
อืม เล็บสักจึกดีเลยครับนี่
มันได้เป็นเสียกมันเลย
อ๋อ
ครับ
มันเข้าไม่
แมน
มันเข้ากะโดนเติบอยู่แต่ว่าสนเข้าเดือนนี้มั้งนี่
แมนครับผมเอามาหัวตะสน
มันสนเข้ากะเสียกับบ้านเจียงปันได
ได้ได้สองอาทิตย์ บ่
ราคาเปิดไปแล้วเลยครับ
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับผม
สองหมื่นเจ็ด อยากเอางัวแม่ม่านมาเปลี่ยนก็ได้ครับเนี่ย ขันอยากได้งัวผูเนาะ
<laughs> เด็กแมน
เออ
ได้งัวผู
อยากงัวสาวมาเปลี่ยนก็ได้ขันอยากได้งัวผูนะครับเนาะ
งัวสาวงัวหนังก็ได้
นี่
อืมเสียไปของขา
หรืองัวไทย หรืองัวไทยโมกระโดนไหมพี่น้อง
ครับ
มาเปลี่ยนเอางัวผูตัวนี้ไปก็น่าบ่เอางัวไทยกระโดนมาเปลี่ยน ก็สิมาตีราคาใส่กันเอาเนาะ
อืม
ตัวใดใหญ่ตัวใดน้อยเอา ขันตกลงกันได้ก็เปลี่ยนกันเลยล่ะพี่น้องบ้านนี้ ขันผมน้องมากเราเห็นเราเห็นเราอย่างไรครับโทรมาเลยเบอร์นี่นะครับผมขึ้นมาให้นี่ละ
เพื่อที่ เพื่อที่ใหญ่อยู่คนนี้ ครับผม
หรือเอาไปเฮ็ดงานเฮ็ดเนื้อก็ได้เนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับเรียกเป็นเป็นหลายๆทางนะพี่น้องเนาะ ครับนับเข้ามาเบิ่งในคอครับเบอร์สามเท่าโบดละพี่น้องบัดนี้ ขอบตาขอบหัวมีดำครับพุ่นน่ะอุ้ยบดเข่าเลิกเข่าหลายครับแม่นี่แข้งขาใหญ่ เป็นงัวสาวป่ะครับ
งัวสาวครับผม
เป็นงัวสาวท่านผสมไว้ไปเนาะ
ยังวันผสมเนี่ย
โอ้สาวสาวสาวเลย
แมน
นี่ครับเบิ่งในคอก็ได้ครับแกงบ่น้อนี่เนาะ
ว่าน่าขึ้นได้เสียอยู่
อืมเครื่องดำปื้อปื้อจักปีแล้วเหรอครับเนี่ย
งัวสิเข้าสองปีนี่แหละ
อืม
ขันว่าอายุสองปี
ราคาเขาเปิดไปแล้วไหมครับ
แม่นี่เปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยโอ้ ถือครับแก
ถือคักบ่
ถือ
<laughs> ต้นต้นเนื้อกับว่าผมว่าไกลสามหมดเลยเนาะ
อืม ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยก็ต่อรองกันได้อยู่ไหม
แมน
บานี้เบิ่งงอนติดเครื่องดำเครื่องโบดตะกี้มักคักแท้ๆทุกคนเนาะเท่าโบดเนาะ
แมน งัวเท่าโบดแมนตะกี้
เออเท่าโบดเพิ่นว่าเพิ่นให้ลูกงามให้ลูกแดงคือพอเจ็ดสิบห้าให้ลูกคือพอเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่านี่
มันคนขายออกมาทิ้งหลายว่ะผมว่าเนาะ
อืม แม่น
คนตื่นรักงัวแนวไหนบุ
คนขายงัวบดถิ่มหลาย ครับเอาเอาไปทับลูกเอาต่อมันเนาะ
ครับ
ส่วนคนถึงยังครับนี่แดงๆนี่
สองเพิ่นลงรถด้วยนั่นโอ้เพิ่นสิหายแล้วล่ะเพิ่นขูดเหล็กไอ้
โอ้ ลงรถ อืม
น็อตรถ
นั่นนะขวดลิตรบ่ได้เป็น
ครับผม บ่บ่
บ่ได้เป็นโรคเป็นพันธุ์แต่บ่ได้เป็นโรคเป็นพันธุ์แต่อย่างใด
บ่บ่ผิวดีแนวอื่นดีผิวดีเบิด
ข้อเคียงขาดีเนาะ
ครับผม
นี่ครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเห็นบ่
ครับผม
เนี่ยครับ <laughs> เป็นตาต่อเอาเด้เบอร์สาม
<laughs> แม่น
ครับเบอร์สี่
อันนี้บ่ซีอันนี้
อันนี้แม่สาวป่ะครับเนี่ย
แม่สาวท้องท้องแรก
โอ้เป็นงวดสาวทองแรก
ท้องได้สามเดือนตัวท้องเรียบร้อยรับประกันครับผม
โอ้ตัวนี้ครับสีแดงงามเลยครับเด้อนี่คันมันอยู่ตากแดดนี่เนาะ
แม่นรถ
เครื่องปาดครับเครื่องดำล่ามงามงามครับตัวนี้
รถธรรมชาติ
เครื่องดำล่ามเลิกไหมครับแม่นี่ล่ามลงไปจนหอดนมผุนไหมเครื่องดำล่ามไหม แสดงว่าทรงลูกที่แท้ได้นี่ครับนี่ที่บดหลายนี่ โค่นหางกันใหญ่อวบดี ค่อยหางหอดเด็บหน่อยพอดีเนาะ
ครับ
บือเรื่องย้อนอ่อนต้นนี่ครับพี่น้องนี่ สาวทองแรกหัวโลนหัวหลุนธรรมชาติมันบ่
แม่นครับผม
นี่ครับมาพ่อของดีของงามครับในคอกเนี่ย ผู้ใดเบิ่งอยู่เล่งอยู่เห็นเราอยากได้ครับโทรมาครับ แม่นี่ท้องกับพ่อใดครับ
แม่นี่ผสมสติงเล่ไว้ครับผม
ผสมสติงเล่นรับประกันท้องจักเดือนครับเนี่ย
รับประกันทองทองสามสามเดือนครับรับประกันทอง
รับประกันท้องอยู่สามเดือนสูงหลายไปได้ก็ครับ
ทองได้สามเดือนคือรับประกันพอตรวจทองแล้ว
คว ความสูงแม่เพิ่นนะ
ความสูงสิอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
ร้อยสามเจ็ดอ้าวพี่น้อง
สามเจ็ดสามแปดนี่แหละ
สูงอยู่ร้อยสามสิบเจ็ด โอ้เบิ่งยางเด้อครับพี่น้องเด้อ
ลามดีอยู่ดิ
แม่นี่ผมมักแต่มันเครื่องดำดีครับ
ง่วงกันแล้วเขาสองปีได้ง่วงยังหน่อยอยู่ดิ้
โอ ทึกทับไปติเนาะ
เพิ่นทำเร็วซื้อดิ
เนาะ
แมน
หัวกับหัวโลนธรรมชาติสีกับสีแดงงาม
แมนครับผม
ใบหูกับสวยด้วยครับขานัวดุกหมูเนาะ
ครับ
หนังหลาย
ติดบทได้พร้อม
ทิดโบดโอ้แม่นี่งามเลยครับเด้อบัดนี้เอาครับบัดนี้ผู้ใดเบิ่งอยู่เห็นเราอยากได้ครับโทรมาหาว่าโพดด้วยครับเด้อ
ครับผม
ราคาจักบาทครับ
ราคาสามสิบเก้าห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ได้แดงแดงงามๆหัวโลนครับหายากอยู่แหละครับราคานี่
ครับ
แต่แม่สาวหัวโลนนี่ก็สามหมื่นแล้วเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> แม่สาวหัวโลนก็สามหมื่นนี่พี่น้อง
ราคาเบาๆมื้อนี้
หนังหลายหนังหลายเอ้าผู้อยากเปลี่ยนกะ เตรียมตัวนะครับเด้อผู้อยากหาแนวมาเปลี่ยนเนาะ
ครับ นี่เอาคู่
เอาคู่เลยเนาะแม่นี่เนาะ
เปิดคู่กันสามสิบห้า
เป็นเป็นเบอร์หาเนาะ
ครับผม
ขายเท่าไหร่ครับราคาคู่นี่
เปิดเปิดเท่าไหร่เปิดสามหกไป
ทั้งสองตัวตัวละ
แมนเปิดร่วมกันเลยสามสิบหก
สามสิบหกนี่สามหมื่นหกพันบ่ครับ
แมนร่วมกันสามหมื่นหกพัน
อ้าว สองตัวนี่สามหมื่นหกพัน เป็นงัว สาวน้อยอายุเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
กะสีปีน้อยๆนี่แหละครับ
ทั้งสองตัวเลย
มันแมนครับผมครับประมาณเอากาเอา
ความสูงเดี๋ยวครับ
สูงนี่มันเป็นทอกันหมดเลย <laughs> ได้อยู่ครับผมสามสิบนี่ได้อยู่ดอก
ได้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 สามสิบเลยเนาะ ตัวนี้แดงแดงครับตัวนี้แดงติดโบสด้วยครับตัวนี้ออกสีเหลืองเม็ดเข่า
ครับ แล้วว่าบดดีทุกตัว
นี่ครับ โบสสุโต
<laughs>
สูงนี่ผมว่าไม่ร้อยสามสิบอยู่นะเนาะ
ครับ
โค่นหางสวยแม่นี่นี่ ผู้ใดมอมอไปด้วยครับเด้อแต่แม่นี่นี่งามเด้ครับนี่
ไม่แดงว่ะ
เนี่ย สุดยอดได้แม่นี่บังคับเครื่องดำล่ำเลิกตัวนี้กับโบสคักเนาะ
ครับ
นี่แม่พี่น้อง บ่ผูกข้อ <laughs> บ่ผูกเชือกเบิ่งในคอกเลยครับ
บอมันหูมันหูอยู่
เออเบิ่งคำได้บ่
ได้ครับผม
โอ้บายได้อยู่จะเรียนต่ำเด้อ
บอ
นี่หุ้ยตีก็ได้
หูหมูนี่
คุณอยู่ขั้นทันพี่น้องเนาะ สองโตสามหมื่นหกพันแม่นบ่
ครับผม
เฉลี่ยเอาพี่น้องตัวละสามสิบแปดตัวละสิบแปดเนาะ
ประมาณนี้ต่อรองไหนคือเก่าล่ะ
อืม บัดนี้ มองดีอีกได้พี่น้องเด้อสองเนี่ยเบอร์เนี่ยสองตัวเนี่ยต่อรองได้อีก
แม่นครับผม
สามสิบหกนี่ต่อรองได้อีก ได้สองตัวไหมพี่น้องสามสิบกว่าๆถึงว่าสองตัว คันพี่น้องไปทับเอานี่ออกลูกพร้อมกันครับออกทีละ ได้ลูกสองตัวพร้อมกันนี่โอ้คัก
ไปฮอดอันดำหน้าเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยกับสองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย
นี่โอ้ลำตัวยาวเครื่องดำทั้งสองเลยครับเด้อ
บด
โบสนี่ติดมาหลายทั้งสองตัว
<laughs> แม่นบดดำปึดเลยนะ
อืมแต่ว่าตัวนี้เพิ่นน่ะสีสีสีแดงกว่า
แม่นครับผม
โพนเลิกกว่าท่านละแม่นี่เลี้ยง เพิ่นน่ะพี่น้องเลี้ยงคุณไหม คุณทั้งสองตัว คุ้มดีเด้เนาะ
คุ้มอยู่ครับผม
บัดนี้ งัวผู้ใดมีงัวหมันครับ ขายให้ไผเขาก็บ่อยากซื้อครับงัวขาทกขาเทือนขาถอน <laughs> มีคนอยากได้เอามาเปลี่ยนเอาครับพี่น้อง งัวผูมันล่ะพี่น้องงัวผูงัวเถิกเนาะครับเนาะ เลี้ยงไปก็ ก็สิขายเป็นเนื้อคือเก่า
แม่นดู
ราคาก็สิบ่ดีนะ นี่ผูกกับบ่งามมันใดก็ลองมาเปลี่ยนเบิ่งนี่ครับนี่ เบิ่งดูเนาะพี่น้องเนาะไกลๆกะมาโลดครับ พี่น้องสะดวกสบายสะดวกมากใส่มาเลย
กำลังงาม
เลยเข้าไปรับเอาก็ได้
อันนั้น เขาธรรมล้วนธรรมชาติเล่นอันนี้บ่ได้กี้
สองตัว
สามหมื่น
สามหมื่นหกพันโอ้ถือว่า
ตะกี้ไว้ดอกมีแต่เศร้าหัวขึ้นละ
สองตัวนี่ตัวละยี่สิบขึ้นอยู่แล้วเนาะ
<laughs> แม่นครับ
พี่น้องไปหาเบิ่งเปียงสมือนี่ก็ไผว่าสิบ่เศร้าหมูแดงๆเสียเนี่ย
แม่น
เศร้ากลัวอยู่เด้ครับในตลาด บอกมักหยอกมักหยอก
เพิ่นมักหยอกมักหยอก
มักหยอกเด้อครับเด้อ มักหยอกมักตุมักซุนคน
แม่น
พุ่นครับคุณดีโอ้หนังดีหนังดี
ครับ
มื้อนี้ของพอของดีของงามคือเก่า เบิ่งกันในคอกครับไปเบิ่งอีกสองตัวอยู่ไสก่อน
อีกตัวหนึ่งอยู่ทางบนครับ
ในคอกคือเก่าเนาะ
ครับโอ้กัน
อ้าวครับบัดนี้ มาเบิ่งแม่นี่อยู่คอกนี่อีก โอ้มันนี่สีงามตัวนี้ไหม สีออกมุมๆเนาะ
ครับ
ดำๆแก้มแดงเลยออกมามุม โบดหลายไม่นี่ก็โบดหลายจักปีครับจักเดือน
อันนี้ก็สิอันนี้ก็สิอยู่เจ็ดแปดเดือนนี่แหละมั้ง
เจ็ดแปดเดือนโอ้ใบหูงามเนี่ยติดโบดเขาเลิกต้นนี่ไหม ห้องให้แม่ต้นนี่ไหม ประมาณเจ็ดเดือนความสูงวัดบ่วัดไป
ครับ ก็สิร้อยเศร้าเศร้าหกเศร้าเจ็ดนี่แหละ
อืมวางนี่ครับสูงร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหกไปนี่ละพี่น้อง
ครับผม
คอขาเล็บเอาครับบัดนี้เบิ้ง เบิ้งคอเบิ้งแข้งเบิ้งขาด้วยครับเด้อบัดนี้
หูดีเด้เป็นแต่ไปยังกินยาอยู่ดีเด้บ่ดี
นี่ โบดปาด ติดโบดหลายเนาะ
<laughs> แม่น
สีกึมๆสีมุมๆราคาเปิดไปแล้วเลยครับเนี่ย
เพื่อได้ เอาจั่งซี้ไปอันเอาหมองเอาโลดเอาสิบห้านั่นไป
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
ฟ้าวคุบแล้วพี่น้องบัดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันมันบ่แม่นตัวห้างเด้ครับตัวดีเติบของเพิ่นอยู่ที่นี่เด้
ครับผม เออ แม่นคือรับประกันเลยเด้รับประกันตำหนิพร้อม
อืม
ครับผมบ่ได้บ่ได้มีตำหนิอิหยังเด้
ถูกตำหนิเหรอครับ
ก็คือเปิด
บ้า
มีเหลือแต่หมู่น้อยๆขอรอแค่แหละ
งัวสำนีมันบ่มีตำหนิดอกครับ <laughs> มันมีสมองสิรับกันแหละครับงัวน้อยจังซี่
แม่น ไปเดินเดินเพราะอยากย่างเด้
ย่างเบิ่งย่างเบิ่ง เป็นงัวหนังดีเติบเนาะ
ครับผม
หนังดีเนื้อหลายเติบเด้ครับเด้อ หมื่นเอาโลดครับนี่
มื้อหาครับ
หมื่นหาส่งให้เลยเฮ้ยจังได
เอามองเอา เอามองเอาเลยมาคำว่าไกลก็ส่งฟรีให้ร้อยโลไป
เอาเอาขันบ่ไกลก็ส่งเลยฟรีเนาะขันไกลก็เสียค่ารถเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
มันก็บ่ค่าบ่สูงเนาะ
มันบ่สูงครับบ่สูง
ค่าบ่สูงแหละมันก็สมน้ำสมเนื้อเบิ่งจากลำคิงลำโตเนื้อหนังมังสามันครับเนี่ย
ครับผม
พี่น้องก็จังเห็นนี่แหละพี่น้องนี่จังเห็นอยู่ในนี่แหละ
บ่ดีเด้
พุ่นอ่ะโอ้คุณสุโต
มันฮู้
ระดับหยอกได้เพิ่นตัวนี้
อยากได้
ย่างไปตึกไปร้านค้าน้ำข้นเพิ่นตัวนี้ไหม หาซื้อของหวานกินน่ะ
มันเป็น สิเป็นเสียงแน่แล้ว
อืมเดินเป็นเสียงแง่ติ
ครับผม
ก็พันสนเข้าดอกน้อยอีกจักพุ่นละพี่นาค่อยสนกันได้เห็นบ่
แม่นครับ
ห้องหาแม่ครับห้องหาแม่อยากอยากแม่มาเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
อ่ะเพิ่นอยากมักถักมานะครับเนาะ
เอานี่แหละตัวสุดท้ายเอาสำนีละไอ้
มีสมีเนาะ
เอาสำนีพ่อครับผม
พอกันชิปหน้าชิปไหมชิปต่อไปครับว่าเยอะๆเนาะสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ